โอเคครับ ที่จอดรถ ก็เราต้องมาจอดแล้วก็ นี่ครับ นั่งรถกอล์ฟแต่นี่คือนั่งมอเตอร์ไซค์แบบชิคๆนะฮะ แต่คันเมื่อกี้ที่มาด้วยกันนี่คือเขานั่งรถกอล์ฟนะ แต่รถเราเนี่ยเฟี้ยวกว่าเยอะ
เหรอ เออนี่ไงมันมีหลายคันนะคะ
เอามาเนี่ยครับ คือตามแผนที่นี่คือปักที่นี่แหละแต่ว่าเป็นที่จอดรถ จริงๆอ่ะทางไปร้านนี่ต้อง
แต่แบบที่เขาขี่มอไซค์อะ
งั้นต่องั้นต่อ
มอไซค์ก็บ้านเอา
อ๋อถ้าเข้าได้เหรอ
อ๋อ
เข้าป๊าป๊ามาเข้าได้
โอ้โหทางเข้า so adventure มาก
สุดยอด เลิศเลิศ
อ้าวนี่
ได้คอนเทนต์
อ๋อนี่ไงรถกอล์ฟ
ได้คอนเทนต์
กลับเมื่อกี้
รถกอล์ฟเมื่อกี้
เลิศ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 
ไปฮะแต่เรารถเท่กว่านะไม่ใช่รถกอล์ฟเนี่ย นี่ถึงแล้วฮะ
เออครับ
ไป ลงไปได้ ถึงแล้วฮะ ขอบคุณครับ บ้านระเบียงน้ำโอ้โหในสุดเราก็มาถึงจนได้ นี่ฮะก่อนมาถึงเราก็ต้องเจิมเลยลอตเตอรี่ <laughs> ไม่ใช่ เราไปข้างในชมข้างในดีกว่าโหบรรยากาศได้อยู่นะ โอ้โห นี่คือโซนธรรมชาติมากฮะ ดูครับเนี่ย โอ้โหดูดิ เอาเรื่องอยู่นะ ถามว่าบ้านระเบียงน้ำ คนค่ายกันมาเนี่ย โอ้โห สวยๆ ไปฮะเราเข้าไปดีกว่า ครับ45ครับ ครับผมโอ้โหดูบรรยากาศร้านสิฮะ อย่างสวย บรรยากาศอย่างได้45โอเคครับตรงนี้เลยครับครับผม ได้ครับ แต่แน่ๆเราขอไปชมบรรยากาศข้างนอกนี่ครับนี่ครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะเนี่ย โอ้โห สวยเวอร์ ขอเดินลงไปได้ไหมครับ โอเคครับ เดินชมโอ้โห นี่ฮะริมน้ำเลยทีเดียว เอาเรื่องนะ แล้วบรรยากาศนี่คือ อย่างได้ เดินเล่นเดินเล่นนี่คือเดินเดินเล่นกันนะเดินสำรวจเดินสำรวจก่อน นี่คือโซนที่เขา เล่นดนตรีสดนะเนี่ย ตอนนี้บรรยากาศร้านจริงๆก็ เป็นแบบนี้เลย เฮ้ยชิลเนี่ยตอนแรกจะไปอีกร้านหนึ่งนะแต่ว่า คนเขาแนะนำร้านนี้ฮะก็เลยจบที่ร้านนี้บรรยากาศอย่างได้เลยข้างนอกน่านั่งอ่ะ ข้างนอกน่านั่งจัง
ข้างนอกนั่งข้างนอก
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราได้โต๊ะข้างในอ่ะข้างบนมีอะไรอ่ะ
อ๋อห้องแอร์
ไม่รู้เหมือนกันอ๋อถอดรองเท้า ไม่รู้เหมือนกันขอเดินเข้าไปชม ข้างบน มีที่นั่งเราขึ้นไปอ๋อ ก็ เป็นที่นั่งเหมือนกันนะเนี่ย นี่ฮะ อ๋อ แนวสไตล์แบบชิลๆนะฮะ ขอชมวิวหน่อย โอ้ ลมกำลังเย็นเลย
ทำดูด้วย
เอออยากนั่ง outdoor นะ ไม่อยากนั่งนี้มากกว่าหรือนั่งตรงนี้มากกว่า
ป้าอยากนั่งตรงไหนอยากนั่งฝั่งนู้นหรือว่าอยาก
เดี๋ยวขอถามก่อนเออเสียดายตรงนี้ดีมากเลยเนี่ย โอ้ คือถ้าเกิดได้นั่งก็ดีเดี๋ยวถามก่อน เอ้ยแถวนี้คือจองหมดแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะพี่ค่ะอันนี้ปิดโต๊ะจองหมดแล้วค่ะพี่
อ๋อจองหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่นี่จะปิดโต๊ะจองค่ะพี่ขา
อ๋อโอเคครับ นะจองหมดแล้วจองหมดแล้วเราโต๊ะในแหละ โอ้โหสวยเสียดายเนาะข้างนอกนี้บรรยากาศดีมากเออตรงนี้มันได้ลมได้ลมน้ำเนาะ มันโปร่งด้วยใช่จองหมดแล้ว นั่งที่เดิมครับ ตอนนี้เขาจองแล้ว นี่เขาจองแล้วเขาจองหมดแล้ว ตอนนั่งข้างใน จองหมดแล้วเห็นอย่างเงี้ยเรียบร้อย ไปฮะเรากลับมายังที่นั่งของเราเลยที่นั่งของเราก็ใช่ย่อยนะเนี่ย แต่ก็ ยังถือว่ายังอยู่ ในที่ร่มเขาเรียกว่าอะไร ยังทึบนิดนึงแต่ก็ใช้ได้ปลอดโปร่ง อยู่นะ นี่ฮะเราเดินย้อนกลับมาก่อน มาเข้าห้องน้ำแล้วดูบรรยากาศทั้งเนี่ยคือทางเข้านะ ทางเข้าที่เราเข้ามา แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ทางซ้ายมือ เนี่ยฮะเข้าน้ำก่อน คือบรรยากาศดีมากครับแต่ว่านี่คือเรามาช่วงแบบคนไม่ค่อยมีนะ โอ้ คนยังเต็มเลยอ่ะ <laughs> คือ ต้องจองนะไม่จองไม่ได้ครับ ใครมานี่แนะนำมาจองครับแบบโอ้โห นี่คือมาคนไม่มีนะแต่โต๊ะเต็มแล้ว ไม่ได้ไม่จองไม่ได้จริง <laughs> แล้วดูครับบรรยากาศของที่นี่ครับเป็นร้านที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาของจริงเลยนะฮะเนี่ย ผมลองแพนดูครับบรรยากาศอย่างชิลฮะ สำหรับคนที่ <laughs> คนสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมานั่งชิลที่นี่ก็แนะนำเลยฮะ บรรยากาศดีโคตรๆเหมาะกับการมานั่งชิลมากเพราะว่าบรรยากาศมันดีจริงๆฮะแล้วยิ่งตอนนี้ โห คือ ไม่ใช่อะไรหรอก ลมเย็น อากาศดีออกแนวหนาวหน่อยๆด้วยนะฮะเนี่ย ของกินมาแล้วฮะ
ตัวตรงนั้นไม่ได้โดนอะไรปลา
น่ากินมาก
อะไรลูก ไอเหรอ
ครับ น่ากินจัด มาแล้วของใหม่มาว้าว
ใช่ หนูเคยกินแล้วเหรอ อ้าวเนี่ย
น่ากินมาก ของกินเยอะโคตรๆดูฮะ ว้าวเยอะจัด
ก็ยังเหมือนแบบเป็นอุ๊ย
กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับเนี่ย
ข้าวไก่เต็มโต๊ะ
เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับสำหรับที่นี่ เรามาชมบรรยากาศตอนช่วงมาโพล้เพล้โพล้เพล้นี่ ดูฮะ คนเริ่มเยอะนะครับเนี่ยอย่างเยอะเลย ก็เนี่ยฮะเยอะมาก แต่โซนที่ริมน้ำเนี่ยคือดีมากเลยนะแต่แบบ ยากมากที่เราจะได้เขาจองมาหมดแล้วนะฮะแต่อันดับแรกที่เราเนี่ยลองไปดูบรรยากาศริมน้ำกันดีกว่า เนี่ยฮะ ถ้าเกิดเราได้นั่งอยู่ริมน้ำเนี่ยคงจะดีไม่ใช่น้อยใช่ไหมครับเนี่ย แต่ก็ จองนะเพราะว่า ตอนผมมานี่คือ คนไม่มีเลยแต่เขาบอกว่าเต็มทุกโต๊ะ <laughs> นั่นแหละฮะด้วยความที่ที่นี่บรรยากาศดีมากครับ นี่ครับโอ้โฮบรรยากาศรอบเขาเรียกว่าเราจะกลับแล้วก็เลยเป็นรอบเย็นหน่อยไม่เย็นมากแต่ก็ ครับ บรรยากาศดีโคตร แล้วเราก็ ก่อนกลับก็อย่างว่านะครับ ก็ต้องมีแวะถ่ายรูปกันบ้าง นี่ พี่สาวผมแล้วก็หลานครับผม หารูปกันหน่อยโอ้โห น่ารักว่าแล้วคนที่เดินมาเรื่อยๆนะเราแบบไม่ใช่คนไทยเลยครับเนี่ย ฝรั่งเยอะแยะไปหมดนะฮะ บรรยากาศดีโคตร แล้วเนี่ยฮะก่อนกลับเราก็ต้องถ่ายรูปแบบจุกๆฮะ ดูฮะ พ่อผมเองครับโอ้โห อย่างสวย มุมถ่ายรูปเยอะมากครับนอกจากโซนในที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วโซน เขาเรียกว่าทางเดินทางเข้าร้านเนี่ยก็สวยใช่ย่อยนะเนี่ย ดูฮะ ตอนเขาเปิดไฟนี่สวยมากเลยนะ อย่าว่านี้เลยสวยเอาอย่างเรื่อง
เอาแล้วไปไหน
ดูฮะ โอ้โหแล้วมีธีมแบบว่าเปิดไฟ วิบวับวิบวับวับวิบวิบวิบ เนี่ยทางกลับที่เราต้องกลับไปที่รถครับนี่แหละฮะ นั่งรถกอล์ฟกลับครับ นี่ ที่เขาเรียกว่าที่ร้านกับ ที่จอดรถเนี่ยอยู่คนละโซนกันนะฮะซึ่งเราจะจอด ที่จอดรถแล้วเขาก็จะเอารถกอล์ฟมารับครับขากลับก็เช่นกันแต่ขามานี่เรา แง้นมาสามล้อเครื่องไม่ใช่แบบ feeling แบบสามล้อฮะ แบบรถเขาเรียกว่าอะไรรถพ่วงข้างของมอไซค์เอาอย่างเรื่องเลยนะ บ๊ายบายกลับนะฮะ เขากลับแล้ว แล้วเราล่ะ <laughs> เราต้องรอก่อนครับรอคิวครับผม มุมถ่ายรูป เอาอย่างเรื่องเลย แล้วเนี่ย ขามาเรานั่ง แบบนี้ขากลับก็นั่งแบบนี้เหมือนกันครับโอ้โห เอาอย่างเรื่อง ทำเลยอะโอ้โหอย่าง adventure เลยอะ